สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่าร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8news เริ่มต้นกันที่สื่อดังของอังกฤษนะครับอย่างเดอะมิเรอร์ครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้พูดคุยกับคริสเตียน อิริกเซ่นครับบอกว่าจะให้ค่าเหนื่อยตามที่เขาต้องการครับอยู่ที่ 150,000 ปอนด์สัปดาห์แต่เจ้าตัวนะครับอยากดูก่อนว่าปีศาจแดงนั้นจะเสริมทัพได้ดูดีมีอนาคตหรือไม่ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับได้มีการแจ้งกับคริสเตียน อิริกเซ่นครับกองกลางชาวเดนมาร์กและก็เอเย่นของเจ้าตัวว่าพวกเขาพร้อมที่จะให้สัญญาระยะยาวถึง2ปีพร้อมกับให้ค่าเหนื่อยอิริกเซ่นสัปดาห์ละ 150,000 ปอนด์ครับหรือประมาณ 6.45 ล้านบาทไทยตามการเปิดเผยของเดอะมิเรอร์สื่อของเมืองผู้ดีอิริกเซ่นครับหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะครับอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่เขาเซ็นสัญญาที่นั่นแค่ 6 เดือนในช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมาครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือทีมในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 2 ทีมตัวเป็นข่าวคราวอยากได้ตัวเขาแบบจริงจังนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเบรนท์ฟอร์ดเดอะมิเรอร์ครับเสริมว่าตอนนี้อิริกเซ่นเองนะครับอยากรอดูก่อนว่าแมนยูนั้นจะคว้าใครมาร่วมทัพได้บ้างในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วค่อยตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองโดยเป็นที่เชื่อกันว่าหากทัพปีศาจแดงครับได้ทั้งไทเรลมาเลเซียกับเฟรงกี้เดยองครับมาเสริมแกร่งจริงๆแล้วนั้นเนี่ยอิริกเซ่นก็ตัดสินใจจะเป็นลูกทีมของเอริกเทนฮากอีกคนด้วยทั้งนี้นะครับค่าเหนื่อยระดับ 150,000 ปอนด์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าเท่ากับลุคชอได้รับอยู่กับปีศาจแดงในตอนนี้ด้วยนะครับ ข่าวต่อมาครับเดอะการ์เดียนครับสื่อของอังกฤษระบุว่าเชลซีนะครับเฝ้าตามข่าวของเฟรงกี้เดยองอย่างต่อเนื่องและอาจจะมีการสู่ขอเขาหากแมนยูนั้นไม่สมหวังในการล่าตัวของดาวเตะชาวรัฐโดยว่ากันว่าโทมัส ทูเคิลครับชอบฝีเท้าของเดยองในระดับหนึ่งด้วยซึ่งตอนนี้นะครับบอกว่าเชลซีนั้นกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเฟรงกี้เดยองครับกองกลางของบาร์เซโลนาอย่างใกล้ชิดและอาจจะเด้งดึงมาร่วมทัพหากดีลระหว่างเจ้าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดล้มไม่เป็นท่าตามการรายงานของเดอะการ์เดียนสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีจนถึงตอนนี้นะครับเชลซีเองยังไม่ได้นักเตะระดับทีมชุดใหญ่มาเสริมทัพแม้แต่รายเดียวไม่ว่าพวกเขามีข่าวคราวกับหลายแข้งก็ตามครับอย่างเช่นราฟินยาว่ากันว่าลีดยูไนเต็ดต้อนรับข้อเสนอพวกเขาแล้วแต่ตัวนักเตะนะครับอยากย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนามากกว่าเป็นต้น ทั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้โอกาสของเดยองจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันสูงพอตัวแต่เชลซียังดูความคืบหน้าเกี่ยวกับดีลนี้อย่างใกล้ชิดเผื่อว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นให้พวกเขาโดยมีการที่ได้เปรียบเหนืออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งอย่างคือการที่ซีซั่นที่ผ่านมาพวกเขาได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสื่อเจ้าเดิมนะครับยังเสริมว่าโทมัส ทูเคิลเองนะครับผู้จัดการทีมสิงโตน้ำเงินครามชื่นชอบฝีเท้าของแข้งวัย 5 ปีรายนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วในขณะที่ฝั่งเชลซีเองเคยส่งแมวมองดูฟอร์มของเขาตั้งแต่เดยองยังอยู่กับอาจักอัมสเตอร์ดัมครับก่อนสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกไปอยู่กับบาร์เซโลนา ข่าวต่อมาครับลุยส์ ซาฮาแสดงความเห็นว่าเอริกเทนฮากครับจะเข้ามาวางกฎและวางมาตรฐานเข้ากับคริสเตียโน โรนัลโดพร้อมเชื่อว่าโรนัลโดนั้นจะช่วยทีมได้ดิบได้ดีในอนาคตอย่างแน่นอนครับลุยส์ ซาฮาครับอดีตกองหน้าของแมนยูครับแสดงความเชื่อว่าเอริกเทนฮากเองผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงจะตั้งกฎและมาตรฐานหลายอย่างเอาเข้ากับคริสเตียโน โรนัลโดไว้เป็นอย่างดีช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับโรนัลโดมีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมในระดับหนึ่งครับหลังจากที่มีการซุบซิบว่ากังวลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องการเสริมทัพได้ล่าช้าโดยดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้เหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงกลางปีหน้าเท่านั้นด้วยซาฮาเผยว่าสถานการณ์ของเขามันจะออกมาสองหน้าครับไม่มีใครสามารถรับประกันถึงเรื่องนั้นได้นอกจากคริสเตียโน โรนัลโดเองเขาเป็นคนเดียวที่จะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่มันคงจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะปล่อยเขาออกไปเพราะเขาเป็นคนที่ล้ำค่ามากๆผมมองออกเลยนะครับว่าเขาจะยังทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดต่อไปนั่นคือการทำประตูเป็นกอบเป็นกำและช่วยให้สโมสรเขากลับมาอยู่ในจุดที่คู่ควร เขาสามารถมีบทบาทที่ดีที่สุดในยุคของเอริกเทนฮาก ไม่ใช่แค่ในการทำประตูเท่านั้นแต่ยังผ่านทางชื่อเสียงของเขาด้วยผมมั่นใจว่าผู้จัดการทีมคนใหม่อยากจะปลูกฝังกฎใหม่ๆและมาตรฐานใหม่ๆบางอย่างที่เข้ากับโรนัลโดในแง่ของการไปไล่กดดันคู่แข่งเขาอาจจะไม่สามารถทำได้มากนักแต่จริยธรรมในการทำงานของเขาและความมุ่งมั่นของเขาขึ้นอยู่กับระดับความเหมาะสมอยู่เสมอในแง่ของฟอร์มการเล่นโรนัลโดอยู่ในระดับเดียวกับพวกแข้งชั้นยอดเขาจะผลักดันบรรดานักเตะที่ต้องการความเชื่อมั่นได้อย่างเช่น เรดฟอร์ดเป็นต้นพวกเขามีผู้จัดการทีมคนใหม่ มันกำลังมีกฎใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆและผมตื่นเต้นกับเรื่องเหล่านั้นมากๆครับผมนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ